ทีนี้จากผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่ด่านเจดีย์สามองค์สังขละบุรีที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการตัดไฟนะคะ ก็มีการเตรียมความพร้อมของประชาชนบางคนก็มาตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ ข้ามไปอย่างทางฝั่งของพญาตองซูนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวเมียนมาเขาก็แห่ข้ามมาเพื่อจะซื้อของไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอาหารสำเร็จรูปเนี่ยไปกักตุนกันด้วยนี่คือบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตชดหนึ่งสามสี่ของตำรวจสังขละบุรี ประชุมหารือกันนะคะ วางแผนก่อนที่จะทำการตัดไฟทางฝั่งของพญาตองซูเนี่ยเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาที่จุดรับมอบพลังงานไฟฟ้านะคะ บริเวณจุดติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้าแรงสูงที่ด่านพรมแดน บ้านพระเจดีย์สามองค์ในอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ทาง พี อี เอ ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่มีการเตรียมความพร้อมกดปุ่มสวิตช์นะคะ เรียกว่าสวิตช์คอลเซอร์หรือสวิตช์อัตโนมัติค่ะ เป็นการจุดเพื่อที่จะปลอดฟิวส์ไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ฟิวส์แรงต่ำด้วยในการงดจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ป้องกันปัญหาอาชญากรรมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มธุรกิจจีนเทาที่อยู่ในเมืองพญาตองซูรัฐมอญของเมียนมาอย่างถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม ใช่ครับพอตัดไฟปั๊บโอ้โหชาวบ้านฝั่งนู้นคือเห็นเลยนะบรรยากาศเนี่ยตามร้านค้าร้านขายของชำชาวบ้านเริ่มมาแล้ว
ค่ะ อ่า
เริ่มมาซื้ออาหารอาหารสำเร็จรูปต่างๆคือที่กินได้เลยอ่ะไม่ต้องไปทำให้ร้อนอ่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะกักตุนก่อนแล้วก็มีการซื้อน้ำมันไปด้วยน้ำมันเนี่ยคิดว่าน่าจะไปใส่เครื่องปั่นไฟก็ต้องซื้อตุนเอาไว้นะฮะส่วนที่จังหวัดเชียงรายอีกที่หนึ่งที่มีการตัดไฟเช่นเดียวกันนายณัฐคเนศจรัสระวีสิริกุลครับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายครับพาเจ้าหน้าที่ไปเหมือนกันนี่ชุดยูนิฟอร์มเดียวกันเลยไปถึงตัดไฟที่สะพานไฟบริเวณหน้าด่านพรมแดนแห่งที่หนึ่งเพื่อสกัดการดำเนินการของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติและบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะการตัดไฟในครั้งนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะส่งผลกระทบนะกับฝั่งของท่าขี้เหล็กเนื่องจากว่ามีการใช้ไฟเนี่ยจากไทยเป็นหลักไง
ค่ะ ค่ะ
พอตัดฝั่งไทยอ่ะฝั่งนู้นก็ใช้ไฟไม่ได้มีบางส่วนที่ใช้ไฟจากสปป.ลาวทีนี้พอฝั่งไทยเนี่ยจ่ายไฟไปไม่ได้เพราะตัดไฟเรียบร้อยเขาก็ต้องไปใช้ของฝั่งสปป.ลาวมากขึ้นก็เลยคิดว่าฝั่งสปป.ลาวต้องมีการแก้ไขระบบการส่งไฟฟ้าแต่ว่าไอ้ช่วงการแก้ไขเนี่ยอาจจะเกิดการติดขัดบ้างนะในช่วง สามถึงห้า วันเพราะฉะนั้นในตัวเมืองท่าขี้เหล็กช่วงที่สปป.ลาวจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆเรื่องการจ่ายไฟเนี่ย สามถึงห้า วัน ชาวบ้านเนี่ยอาจจะใช้ไฟไม่ได้แน่ๆอืม
ค่ะก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นตรงท่าขี้เหล็กตรงข้ามกับแม่สายเองก็จะเห็นเนี่ยผู้คนพลุกพล่านเลยนะคะ
โอ้ปั๊มแน่นเลยอะ
ค่ะนี่ต่อแถวกันอยู่นะคะเห็นทั้งมอเตอร์ไซค์เห็นทั้งรถใหญ่เนี่ยนะคะแล้วก็คนเนี่ยกำลังมาซื้อน้ำมันเพื่อที่จะกักตุนเอาไว้เอาไปใส่เครื่องปั่นไฟกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อ๋อมีแกลลอนด้วยมาแล้วบรรทุกมาท้ายรถมอเตอร์ไซค์แล้วอ่า
ค่ะก็อุปกรณ์อะไรมาขนได้ก็ขนกันไปก่อนนะคะซึ่งมีรายงานจากสื่อเมียนมาว่าหลังจากไทยเตรียมที่จะตัดไฟส่งไปยังท่าขี้เหล็กที่เมียวดีแผนกไฟเมืองก็มีแผนในการใช้ไฟจากสปป.ลาวตามที่พี่พัฒน์บอกนะคะมาทดแทนในพื้นที่ของท่าขี้เหล็กเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับระบบไฟส่องสว่างเมืองค่ะบอกว่าคณะกรรมการวางแผนรับมือถ้าไฟฟ้าดับเนี่ยโดยไม่คาดคิดนะคะก็จะเปลี่ยนไปรับไฟจากสปป.ลาวแทนนี่ดูภาพจากมุมนี้
ครับ โอ้โหรถติดยาวเลยอ่ะ
นี่มอเตอร์ไซค์นะเขาก็ขี่ไปนะคะแล้วก็ถ่ายภาพเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไปด้วยติดยาวเลยจริงๆค่ะซึ่งตอนนี้วางแผนล่วงหน้าเอาไว้แล้วนะคะว่าไฟเนี่ยจะออกมาอย่างไรได้บ้างก็ได้สร้างสายไฟใหม่ล่วงหน้าเอาไว้ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับวันนี้นะคะนี่คือสิ่งที่สื่อเมียนมารายงานกันไปขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดค่ะก็ได้ดำเนินการตัดกระแสไฟฟ้าที่ส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่จุดบ้านห้วยม่วงขนาดสิบเมกะวัตต์แล้วก็จุดที่สองที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองขนาดสี่เมกะวัตต์ค่ะโดยศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดตากก็คาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนนะคะรวมถึงการอพยพของเมียนมาในขณะนี้ค่ะ
อืม ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่านโยบายนี้จะส่งผลโดยตรงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ